อ่ามาดูพิพิธภัณฑ์ปลานะครับ ช่องเสียงจากชายแดนนะครับผม เนี่ยครับ เพื่อน
เอามันนอน เอามันนอนแล้วเหรอแค่นี้
มันเข้าสถานีจอด
จอด
นะครับช่องเสียงจากชายแดนก็พา เอฟ ซี มาดูเหมือนกันนะครับผม ครับ อันนี้ด้านในเลยนะครับ บรรยากาศนะครับผม เนี่ย หาชมยากนะครับ อ่ามีที่นครพนมนะครับผมพิพิธภัณฑ์ปลานะครับ ปลาน้ำโขงนะครับ โอ้โห โอ้ นี่ของของจริงเลยนะครับ นี่ โอ้ น้องน้อง อย่าจับกระจก
ชอบไหมอ่ะโนชอบไหม
สุดยอดเลยครับนี่ครับ
ตัวใหญ่กว่าน้องไฟนะลูก เขาโตกว่าหนูนั่นน่ะ เขาโตกว่าหนู
พิพิธภัณฑ์ปลาจังหวัดนครพนมนะครับ เพื่อนๆตอนนี้เจ้าหน้าที่ นะครับ เนี่ยปลาน้อยๆก็
ยูโดไม่หันหน้ามาเลยเหรอลูก
เจ้าหน้าที่
โนโนหันหน้ามาหาแม่ โน มาหันหน้ามา
ดูด้วย
เออโอ้โห เวลาเวลา ถ่ายยี่สิบลูกไม่ลูกเดียว พี่เขาจะกลับแล้วพี่เขาจะกลับแล้วไปแล้วลูกหมดเวลาแล้ว
กลับแล้ว
หมดเวลาแล้วออกซิเจนหมดแล้วลูก
มีเจ้าหน้าที่ดำน้ำโชว์นะครับ
ออกซิเจนหมดแล้วครับ
โอ้โหอยู่บนหัวก็มี
โอ้โหเนี่ยได้ถ่ายข้างหน้า
<laughs> เออ
เฮ้ยตรงนั้นก็มี
โอ้ได้ถ่ายข้างหน้าโอ้โห
นะครับ
โอ้ครั้งแรกโอ้โหได้ถ่ายครั้งแรกข้างหน้า
โอ
มาอีกแล้ว
้
นะ เร็วกลับเร็วมาก่อนเพื่อนกลับไม่กลับเลย มันจะเย็นแล้วนี่ โอ้ยแม่เมื่อยเลยนี่ มาแต่เช้าเลย เมื่อยแล้วเมื่อย
เจ้าหน้าที่ กลับขึ้นไปแล้วนะครับ
ครับไหนพี่ทางฝั่งนี้ปลาปลาใหญ่ฝั่งนี้ ปลาใหญ่ฝั่งนี้ค่ะ
ขึ้นไม่ได้
ครับ
แม่ขึ้นไม่ได้ ไปไปไปกันเลย
อ๋อเขาแยกฝั่งนะครับฝั่งนี้จะเป็นปลาเล็กนะครับ
ก็ไปหาปลาไม่
ส่วนฝั่งนี้ปลาใหญ่ นะครับ
ไปไม่ได้
เนี่ยเขาจะมีตาข่ายกั้นข้างบนนะครับ จุดนี้คือ สุดยอดนะครับเดี๋ยวผม ขอขอถ่ายอยู่จุดนี้นานๆหน่อยนะครับ
เอาเอาฝั่งนี้มา
เนี่ย หายสองตัวแล้วครับ นี่ เอ้ย เขาไม่สนเลยนะ
เขาจะโชว์อย่างเดียว เฮ้ยหาเหมือนนั้นน่ะ
ในใน ในบ่อแบบนี้นะครับแรงดันน้ำจะสูงนะครับ ความหนาของกระจกจะต้องหนามากนะครับ
หนาแบบหนา
ตาโบโลตาโบ
พี่ตาโบ
นะครับโอ้ชีวิตใต้น้ำนะครับ
สนุกไหม
ก็ก็ยังดีกว่า <laughs> ถูกเขาจับเนาะ
อันนี้เขาเขาเพาะพันธุ์ให้มัน
โอ้ใหญ่จริงๆ โอ้ สุดยอดเลย
ไม่หรอ
บัวสนเนี่ยปลาอันนี้ไม่สนคนเลย
ไม่สนเหรอ
นี่แหละครับเขาก็จำลองไปเป็นเครื่องบินนะครับ
แตะแตะไปแล้ว นี่อันนั้นอะไรอ่ะ
ครับผู้คนก็จะมาเที่ยวกัน ครับ ช่องเสียงจากชายแดนก็มีโอกาสนะครับพา เอฟ ซี มาเที่ยวชมนะครับ ข้างในอากาศเย็นเย็นแอร์นะครับ แสดงว่าปลานี้เขาจะไม่สนใจคนนะครับ
เขาจะโชว์อย่างเดียว
ไม่ก็มีมองอยู่นะเมื่อกี้นะมองมอง
โอ้เครื่องบินบินผ่านหัว
ตัวนี้เขาก็อยากสนใจเหมือนกันเนาะ
ทอดทอด
แม่ข้างบนก็มี ดำปิดปีนะ
เอาวันนี้ก็ มีโอกาสนะครับ พาเพื่อนๆมา ชมบรรยากาศใต้น้ำนะครับ สุดยอดนะครับ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
โชว์อีกแล้ว ก็มองเห็นไหม นิ่งมาก นิ่ง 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 ลอยลำ นี่
อ่ะโอเคนะครับสำหรับช่องเสียงจากชายแดนนะครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ นี่ก็พาบรรยากาศดีๆนะครับใต้น้ำนะครับสถานีวิจัย ปลาน้ำจืดปลาน้ำโขงนะครับ ที่ตำบลหนองญาตินะครับอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะครับ อ่าแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ